บ่เนาะร้องก็บ่ถูก จะรู้ว่าให้นอนนำบ่ จะขึ้นเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ <laughs> ให้นอนใส่ข้างล่างเงื้องทั้ง
ทักลาง
โอ้
ปูสาดอยู่หั่น
โห คนทำดิ บ้าเอาเมื่อดอกไป
ฝนกำลังจะตกจ้าพี่น้อง
คืนนี้ ขอ ใส่นอนสักคืน
เออนอนหั่นละ
คืนนี้ ขอ ขอ เออว่าลองมือถือคุณต้องขอเอามาดูมา